ฉันคือเทพแห่งการเปิดกล่องใน PUBG Mobile ที่ไม่เคยเบียดขึ้นรถรางได้เลย สรุปเกี่ยวกับไอเทมพิเศษใน MetroRoyale 1. กล่องสะพาย กล่องสะพายมีทั้งหมด 6 แบบ แบ่งเป็นกล่องสะพายที่พบได้ทั่วไป และกล่องยา นอกจากกล่องอาวุธแล้ว และยังมีกล่องลับที่มาพร้อมกับโอกาสในการพบอุปกรณ์คุณภาพสูง ตู้เก็บเอกสาร กระเป๋าเอกสาร 2. จดหมาย จดหมายคือกุญแจแบบใช้ครั้งเดียวสำหรับห้องสะพายระดับสูง แบ่งออกเป็น สีขาว สีแดง สีเหลือง สีเขียว และสีดำ โดยทั่วไปเราสามารถพบได้แค่ในตู้เก็บเอกสาร และกระเป๋าเอกสารเท่านั้น 3. Flare gun Flare gun ในหมวด MetroRoyale จะแตกต่างจากหมวดคลาสสิก ในหมวดคลาสสิก เมื่อยิง flare gun เครื่องบินจะบินมาหาที่นี่ แต่ใน MetroRoyale เมื่อยิง flare gun จะมีเฮลิคอปเตอร์บินมา สิ่งที่ได้รับในหมวดคลาสสิกคืออุปกรณ์ แต่ใน MetroRoyale สิ่งที่ได้รับคือโอกาสในการอพยพออกมา บนลานจอดเฮลิคอปเตอร์ใน Arctic Base ยังสามารถลดระยะเวลาการรอเฮลิคอปเตอร์กลับมาได้อีกด้วย 4. อุปกรณ์ระดับ Fable
อุปกรณ์สีทองในที่นี้ไม่ได้หมายถึง AK สีทอง
แต่หมายถึงอุปกรณ์ระดับ Fable อุปกรณ์ระดับ Fable จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน วิธีการได้รับจะมีตั้งแต่การเอาชนะบอส รับจากกล่องอุปกรณ์ และจากกล่องข้างทาง 5. กล่องล็อกรหัส กล่องล็อกรหัส ถือเป็นหนึ่งในอุปกรณ์สำคัญ แม้ว่าคุณจะไม่เหลือของที่พกติดตัวมาเลยสักชิ้น แต่ของในกล่องจะไม่หายไป จุดอ่อนจะอยู่ที่ในสถานการณ์ทั่วไป สามารถเก็บของได้ไม่เกิน 40 ชิ้น ก่อนเริ่มการแข่งขัน เราสามารถใส่กระสุนที่มีค่าไว้ในกล่องนี้ ความแตกต่างของน้ำหนักกระสุนแต่ละชนิด ไดเหมยจึงได้จัดทำจำนวนของกระสุนแต่ละประเภทต่อความจุ1กล่อง ครอบคลุมถึงยา แนะนำมาขนาดนี้แล้ว ไอเทมพิเศษเหล่านี้มีแค่ใน MetroRoyale เท่านั้น คิดว่าสิ่งไหนใช้งานได้จริงมากที่สุด พูดคุยในคอมเมนต์ได้เลย